านค่ะโดยเฉพาะกับการที่ต้องแบบเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเนี่ยฝึกร้องเพลงฉ่อยคำแม่สามสิบ
ไปเรียนมวยกับอาโขด้วย แล้วก็ไปเรียนพายเรือต้องจับท่าคิวให้ถูกต้องด้วยที่สำคัญจะได้เห็นเป่าขลุ่ยด้วยในเรื่องนี้เรียนกับอาจารย์คนนี้ เราได้รวมเอาทีมงานที่หลากหลายความสามารถ
มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่ครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ทั้งคู่สักนิดหนึ่งนะครับ ตื่นเต้นไหมครับ ภาพยนตร์เรื่องแรกเต้ย
ตื่นเต้นครับก่อนอื่นขอบคุณท่านมุ้ยขอบคุณหม่อมบีมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณผู้พันเบิร์ดมากๆที่ทำให้ผมได้มาเล่นเรื่องนี้
ครับ ครับผม
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ขอบคุณทีมงานทุกๆคน ขอบคุณนักแสดงทุกคนที่ร่วมกันทำภาพยนตร์แห่งประวัติศาสตร์ ให้ทุกคนให้คนไทยได้ดูครับ
ครับ เต้ยครับ อยากให้พูดถึงความยากง่ายของหนังเรื่องนี้ฮะ
โอ้ยากมากเลย คือผมเริ่มจากศูนย์เลย
ครับ โอ้โห โอ้โห ยากมากเลยนะ
ใช่ครับ ผมเริ่มจากศูนย์เลยไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
ต้องมาฝึกขี่ม้าพายเรือฟันดาบต่อยมวย
ครับ
เป่าขลุ่ย
ครับ
พันท้ายเรือพายเรือท้ายเรือพระราชทานอีก
ครับ โอ้โห
คิวบูอีก คือทำอะไรไม่เป็นเลยยิงธนูอีก
เรียกได้ว่าท่าทางการพายเรือการขี่ม้าอะไรต้องถูกต้องตามหลัก
ครับ ถูกต้องใช่ครับเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างใช่ครับ
ประเพณีไทย
ตอนแรกผมคิดว่าพายเรือง่ายๆนะ พอลงไปพายปั๊บพายเป็นวงกลมเลย คือการที่จะพายเรือให้มันตรงได้เนี่ยมันยากมาก
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆคนรุ่นใหม่เราไม่ได้โดยสารโดยเรือใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ ครับ
สู้เจ้าพ่อหนัง
ใช่พีเรียดไม่ได้
เจ้าพ่อหนังประวัติศาสตร์อย่างผู้พันเบิร์ดนะครับกับ
เอา
แปดภาคนะครับของพระนเรศวรนี่ผู้พันเบิร์ด
เอา เอาผมไปขี่ม้ายังง่ายกว่าพายเรือครับตอนนี้นะครับ
ครับผม แล้วเรื่องนี้แหละครับผู้พันเบิร์ดครับ
ครับ
อยากให้พูดถึงว่ามีความแตกต่างจากตำนานสมเด็จพระนเรศวรอย่างไรครับ
ผมบอกเลยครับ เรื่องนี้เนี่ยแตกต่างแบบพลิกฝ่ามือ
ครับ
คือไม่เหมือนเลยครับไม่เหมือนเลย
ครับ
ทุกๆท่านจะได้เห็นบทบาทของการแสดงของตัวผมเนี่ย
ครับ
อีกบทบาทหนึ่งนะครับ
ครับ
การเป็นทิดเดือ
ครับ
นะครับ เป็นพระเจ้าเสือ
ครับ
นะครับ รวมถึงผมอยากจะบอกว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ผมเล่นแล้วรู้สึกสบายกว่าเล่นตำนานสมเด็จพระนเรศวร
โอ้เพราะอะไรครับผู้พันครับ
คือมันมีวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ
ครับ
มันมีการ เข้าไปสัมผัสชีวิตแบบชาวบ้านรวมถึงการเข้าไปได้เรียนรู้วัฒนธรรม
ครับ ครับ
นะครับ แบบชาววิเศษชัยชาญ
ครับ
การต่อยมวย การตกปลา
ครับ
การจีบสาว ซึ่งเป็นเรื่องที่ถนัดที่สุดในชีวิต
เรื่องจีบสาวผู้พันเพิร์ธถนัดที่สุดครับขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็วโอ้โหนี่คนมีภรรยามีลูกแล้วนะจะเอ่ยคำนี้นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ผมนี่มีประสบการณ์ คุณไม่กลัวภรรยาจะเอาปืนมายิงเหรอครับ
ก็มันเป็นเพียงบทบาทการแสดงครับรับรองว่าเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็จะเห็นบทบาทของผมที่เออไม่เหมือนพระนเรศวรจริงๆด้วย
เป็นบทบาทการแสดง ครับ ไม่เหมือนนะครับ อยากจะบอกนะ
ครับ
แอบกระซิบนิดหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยท่านผู้กำกับบอกมาแล้วว่า อย่าคิดว่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ยจะเหมือนตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ให้ทิ้งเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรไปเลย เพราะว่าเรื่องพันท้ายนรสิงห์เนี่ยสร้างมาแบบพันท้ายนรสิงห์เท่านั้น
ใช่ครับสร้างมาเป็นพันท้ายนรสิงห์
อยากพูดอะไรเยอะ แต่ฉากสุดท้ายนี่ยากที่สุดสำหรับผมครับ
ก็ แน่นอนว่าสำหรับนักแสดงทุกคนนะครับ
ครับ
ซีนดราม่าเป็นซีนที่ค่อนข้างหนัก
ครับ
และโดยเฉพาะกับบทพระเอกที่เป็นแนวแอคชั่นแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยบทดราม่าเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าสำหรับนักแสดงทุกคนเนี่ยโหดร้ายหนักนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเต้ยตั้งใจมากๆครับ
ตั้งใจมากครับ คือเราติดตามผลงานท่านอยู่แล้ว แล้ว
ครับ
ได้มาร่วมงานกับท่าน แล้วก็ท่านก็เป็นอาจารย์สอนเราทางด้านวิชาการแสดงแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันด้วยอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่ได้ติดไม้ติดมือติดตัวไปใช้ในตลอดชีวิต แล้วก็ตลอดอาชีพของนักแสดงเลย
เกรงไหมอย่างพี่เบิร์ดเนี่ยเขาเล่นกับท่านมาเยอะแล้ว อย่าง
ครับ
อย่างเต้ยเนี่ยพอพอทราบว่าอุ๊ยจะต้องเล่นหนังกับท่านมุ้ยเกรงไหมครับ
เกรงครับ
เฮ้ยจริงจริงเหรอผมเห็นมันเตะเอาเตะเอานะคือถึงเวลาฉากแอคชั่นนี่โอ้โหเตะเอาเตะเอานอกบทท่านไม่สั่ง cut ไอ้เจ้านี่ก็แบบเอาพี่ครับต่อยเอาซัดเอาซัดเอาเลย
เอาเลย เตะใครเตะใครเดี๋ยวก่อน
เตะผมนี่ แล้วบอกเก่งแล้วบอกเก่งแหม
โอ้เตะผู้พัน
ท่านไม่สั่งคัดเลยใส่ยาวเลยครับ
ใส่ยาวเลยนี่คุณคุณเตะผู้พันเลยนะ
ครับก็เราก็ขอขอโทษพี่เบิร์ตตอนเล่นเสร็จแล้วครับ
ครับผม
ครับเห็นก็ตบหัวแล้วลูบหลังเลย
นะฮะ ครับผมก็คือว่ากรุณาที่
คือคือเรานัดกันครับนัดกันว่าคือถ้าเกิดไม่สั่งคัดเนี่ยนะ
นัดกันนัดกัน
ครับ
คิดอะไรไม่ออกเนี่ยเข้านี่เลยเต้ยโอ้โหก็เข้ามาตอนที่ระหว่างถ่ายนะไม่รู้สึกอะไรครับแต่ว่าพอเช้าอีกวันนึงเนี่ยเขียวเป็นปื้มเลย
ครับ
นะถึงแม้จะเล่นกล้ามมาอย่างดีแล้วนะฮะแต่ก็จะมีรอยช้ำได้นะครับเต้ยครับในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่านางเอกสาวของเราติดภารกิจสำคัญของชีวิตนะครับก็อยากจะถามว่าอยากให้เต้ยพูดแทนมัดหมี่ด้วยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับนางเอกสาวมัดหมี่ของเรา
มัดหมี่ก็เป็นนางเอกคนแรกของผมเลยที่ได้ร่วมในการถ่ายภาพยนตร์ แล้วก็เข้ามาในวงการ ก็ต้องขอขอบคุณมัดหมี่
ครับ
ผมเชื่อว่ามัดหมี่ก็คงรอคอยภาพยนตร์เรื่องนี้ที่จะ
ครับ
ให้ทุกคนได้ดู
ครับ
แล้วแฟนคลับมัดหมี่ด้วยแฟนคลับทุกๆคนเลยที่ชอบพันท้ายนรสิงห์ก็คงรอคอยภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
แล้วเราก็พร้อมแล้วครับที่จะเข้าไปชมกันในโรงภาพยนตร์ครับ
ครับก็เรียกว่าวันนี้กำลังใจก็มาด้วยมัดหมี่ไม่ได้มาแต่ว่าครอบครัวพานิชสมัยก็มาด้วยนะครับมาให้กำลังใจก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจนะครับทั้งนักแสดงทั้งสามท่านเลยนะครับสามสิบธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนนะครับ ภาพยนตร์เรื่องพันท้ายนรสิงห์นะครับนอกจากนักแสดงแม่เหล็กสองท่านนะครับนั่นก็คือคุณเต้ยผู้พันเบิร์ดน้องมัดหมี่แล้วเนี่ยก็ยังมีพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนี่อดีตพันท้ายนรสิงห์นะครับแล้วก็คุณนิรุตสิริจันยานะครับคุณกบพิมลรัตน์และนักแสดงอีกมากมายนะครับที่ผมโอ้เอ่ยชื่อไม่ไหวจริงเดี๋ยวสักครู่ก็จะเดินขึ้นมาบนเวทีนี้แต่บุคคลที่สำคัญที่สุดสำหรับเรื่องพันท้ายนรสิงห์คนนี้ไม่เชิญไม่ได้เลยครับท่านนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านมุ้ยครับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลขอเสียงปรบมือด้วยครับ นี่ครับผู้ที่อยู่
โดนตัดทิ้งไปแล้ว
ครับ
ครับเลยไม่ได้เห็นคุณ เต้ยแสดงฉากนั้น
ท่านมุ้ยครับท่านมุ้ยบอกว่าอยากให้ลืมเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรไปเลยเพราะว่า พันท้ายนรสิงห์เนี่ยก็คือพันท้ายนรสิงห์ที่จะแตกต่างจาก
ครับ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชไปเลยแตกต่างยังไงครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แตกต่างร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นอกจากว่าโอเคนอกจากคุณเบิร์ดแล้วเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีดาราที่แสดงในนเรศวร
ครับ ครับ
แสดงด้วย
ครับ
มีนะครับมีแต่ว่าบทบาทจะเปลี่ยนไปจากวงการนะฮะซึ่งในเรื่องนเรศวรนี่ เขาจะเป็นคนที่ ตลกแล้วก็ เป็นผู้ชายบุรีซึ่งผมก็ชอบนะครับแต่พอเปลี่ยนมาถึงเรื่องนี้แล้วกลายเป็น เป็นผู้ร้ายในองค์กรหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในบทบาทของคุณนะครับนะครับซึ่งทำให้คนเกลียดได้นะครับตัวพระเจ้า พระนเรศวรเองนะพอเป็น มาเป็นพระเจ้าเสือเนี่ยก็เปลี่ยนบทบาทไปอีก
ครับ
นะไม่เหมือนไม่เหมือนสมเด็จพระนเรศวรเลย
ครับ
แม้แต่นิดเดียวเป็นสลัดคราบพระนเรศวรออกหมดเลยนะครับเราคิดว่า ผู้ที่ชมหนังเรื่องนี้ ชมภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
จะเห็นด้วยนะครับว่าในความเป็นพระนเรศวรนี่จะไม่เหลือหล่ออะไรเลย
ครับ
นี่ดาราเก่าก็ใครนะครับคุณสรพงษ์ นะฮะคุณสรพงษ์ซึ่ง สลัดผ้าเหลืองออก <laughs> สลัดผ้าเหลืองออกจากหาเข็มกันช็อตนะฮะ
ครับ
มาเป็น จะเรียกผู้ร้ายก็คงได้มั้ง
คุณวัชรพลพลายด้วง คุณสุรัตน์แสนคำเขาทรายกาแล็กซี่ นะครับ นักชกในตำนานของเราคุณรณฤทธิชัยครับ ครับผม คุณสรพงษ์ชาตรี พี่เอกนะครับ คุณกรกฎหทัยวศรีวงศ์ครับรุ่งทิวา คงสนุ่น คุณปฐมรัตน์สิริทรัพย์ คุณปราบประดลสุวรรณมาก็อยู่บนเวทีแล้วนะครับ คุณอภิชาติอัธจินดา คุณจิรวดี อิสรางกูล ณ อยุธยา คุณสุชาว พงษ์วิไลครับ คุณสมชาย ประชาไทย และทั้งหมดนี้ก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ ภาพยนตร์พันท้ายนรสิงห์นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะฮะ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ ละครอิงประวัติศาสตร์ เรื่องยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ที่ที่จะมาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการภาพยนตร์ไทยอีกครั้งหนึ่ง พันท้ายนรสิงห์ครับ งานนำนะครับ ขอเชิญด้านหน้า เดี๋ยวจะไม่ เดี๋ยวจะเรียกว่าไม่เห็นนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนบอกว่าขอเรียนเชิญด้านหน้านิดนึงนะครับเรียนเชิญครับพี่วันเบิร์ดเชิญครับ เยี่ยมครับ ค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะฮะที่มาในวันนี้ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เก็บภาพสวยๆกันก่อนนะครับ นักแสดงนำและผู้บริหารจากภาพยนตร์เรื่องพันท้ายนรสิงห์สุดยอดวันนี้มีทั้ง ตำนานนะครับจากวงการมวยมาด้วยนะครับพี่ไพศาลนะครับคู่ เชิญเลยครับ นี่แหละครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์เรื่องยิ่งใหญ่นะครับพันท้ายนรสิงห์เป็นภาพยนตร์ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ โดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับของภาพยนตร์เรื่องนี้และอีกสักครู่นรสิงห์นะครับก็ฝากไว้ในอ้อมใจของพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
And action ครับ
Action โอ้นี่เป็นการดูภาพยนตร์พันท้ายนรสิงห์ครั้งแรกของผมครับ บอกเลยว่ารู้สึก ดีใจรู้สึกโล่งใจ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ เรื่องแรกของผมเลย ผมรู้สึกดีใจมากๆ ก็ต้องขอบคุณคุณท่านนุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลขอบคุณหม่อมหยีแล้วก็ขอบคุณพี่ซันเวฟขอบคุณนักแสดงทุกคน ขอบคุณผู้กำกับทุกคน แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกๆคน รู้สึกดีใจมาก รู้สึกภูมิใจมากบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ครบรสจริง ๆ ครับ ผมดูเองยัง อินไปตามเรื่องได้เลยคือมีตลก มี เอ่อโรแมนติก แล้วก็มีดราม่า มีบู๊ด้วย บอกได้เลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ข้อคิดให้กับเด็กๆ แล้วก็เป็นข้อคิดสำหรับผู้ใหญ่ด้วย ยังไงก็อยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับ พันท้ายนรสิงห์ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ไม่ดูแล้วจะเสียดาย
ถามอีกครับขอถามอีกคำถามหนึ่ง
ครับ
ดูจบออกมาแล้วน้ำตาคลอนี่คืออะไรครับ
คือร้องไห้แต่ในโรงแล้วครับ คือร้องไห้ตั้งแต่ในโรงเลยคือ ปกติจะดูละครตัวเองเนี่ยไม่ค่อยร้องไห้ตัวเอง แต่เป็นเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกที่ที่ดูแล้วร้องไห้ให้กับตัวเอง คือไม่ได้คิดเลยว่าเป็นตัวเอง คิดว่าเป็นตัวละครเป็นไอ้สิงห์คือโอ้ยสุดยอดต้องไปดูเอง
โอเคครับอ่ะงั้นฝากอวยพรปีใหม่นิดนึงครับ
เอ่อสวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่นี้ผมคิดว่าถ้าจะหาอะไรดีๆให้กับครอบครัวให้กับทุกๆคน ผมคิดว่ามาดูพันท้ายนรสิงห์เถอะครับ เป็นหนังประวัติศาสตร์ชาติไทย แล้วก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปในตัว คิดว่าได้ข้อคิดอะไรต่างๆมากมาย ยังไงก็มาดูเถอะนะครับ พันท้ายนรสิงห์มีความสุขมากๆครับในปีใหม่
โอเคครับขอบคุณมากครับ